ในวิดีโอนี้นะคะมาตามที่เพื่อนๆถามมานะคะว่าหลังจากที่พิมพ์ไปซอยผมให้มันสั้นลงแล้วนะคะแล้วก็ดัดอ่อนๆให้เป็นงุ้มๆโค้งๆแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วพิมพ์จัดทรงอย่างไรนะคะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะคะวันนี้จัดมาให้ตอนแรกเนี่ยลังเลมากเพราะว่ามันเป็นทรงที่ง่ายมากเลยไม่มี step ขั้นตอนอะไรเท่าไหร่เลยนะคะแต่ว่าพอถามมาคิดเออทำให้ดีกว่าเพราะว่าจะได้เห็นภาพชัดๆว่าจริงๆแล้วไอ้ที่พิมพ์บอกว่าไม่มี step ขั้นตอนแล้วเท่าไหร่เนี่ยมันง่ายจริงๆนะคะแล้วมันก็ได้ทรงผมที่แบบ happy มากๆคือสามารถจะกลางวันกลางคืนสบายๆนะคะหรือว่าอยากจะสบายยิ่งกว่านั้นคือหลังจากที่ทำนี้เสร็จนะเนี่ยม้วนนี้ขึ้นไปนะคะติดกิ๊บมันดูเรียบร้อยแต่มันก็ดูแบบเปรี้ยวๆนิดนึงมีกระดกออกกระดกเข้าอะไรอย่างนี้นะก็แล้วแต่ความชอบนะคะคุณสามารถจะไปปรับไป adapt ใช้ได้ไปดูกันเลยค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับพิมพ์นะคะหลังจากที่สระผมเสร็จออกมาจากห้องน้ำนะคะก็ใช้ผ้าขนหนูเนี่ยซับผมนะคะให้หมาดๆจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มบำรุงนะคะโดยที่ในห้องน้ำเนี่ยจะมีสาม step สามขั้นตอนด้วยกันนะคะขั้นตอนแรกคือจะลงพวกผลิตภัณฑ์ที่บำรุงหนังศีรษะก่อนนะคะก็จะเปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อยแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังใช้ตัวนี้อยู่นะคะคือ Shiseido Adeno Vital นะคะตัวนี้เนี่ยโดย Product Info ของเขาแล้วเนี่ยนะคะจะเป็นตัวที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะแล้วก็ทำให้รากผมแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ผมที่มันเคยร่วงไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันกำลังจะพยายามงอกขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความสามารถในการงอกออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะโดยที่ปั๊มของเขาเนี่ยนะคะจะเป็นปั๊มที่ค่อนข้างเล็กนะคะแต่ละหนึ่งปั๊มที่กดลงไปเนี่ยจะให้ผลิตภัณฑ์ออกมาเพียงเล็กน้อยนะคะดังนั้นวิธีการใช้ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าในแต่ละหนึ่งครั้งหลังจากที่สระผมเสร็จแล้วเนี่ยให้ปั๊มทั้งหมดยี่สิบปั๊มนะคะบนหนังศีรษะโดยที่พิมเนี่ยจะแบ่งเป็นสองข้างนะคะเป็นสองข้างซ้ายขวาเนี่ยลายด้านนอกก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแล้วก็ตรงกลางหนังศีรษะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะก็จะได้ข้างละสิบใช่ไหมก็ยี่สิบปั๊มพอดีหลังนั้นคุณก็จะเนี่ยค่ะนวดหนังศีรษะเบาๆนะคะเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยซึมลงไปนะคะแล้วก็ไปทำงานมันก็จะให้ความรู้สึกเย็นๆที่หนังศีรษะนะคะจะรู้สึกสบายหนังศีรษะมากหลังจากสระผมแล้วจากนั้นนะคะจะบำรุงเส้นผมตามด้วยตัวดาวิเนสนะคะที่เป็นสูตร replumping ของเขานะคะโดยที่พิมไม่ได้ใช้ตัวนี้เดี่ยวๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับแชมพูและครีมนวดด้วยนะคะจะเหมาะสำหรับคุณที่อาจจะเคยรู้สึกว่าแต่ก่อนเนี่ยเส้นผมเราแบบกลมๆหนาๆเลยโหบึ้บๆเลยนะคะแต่ตอนนี้กลายว่าเส้นผมมันดูแบนลีบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขาด volume มันทำให้ผมเราดูแบบแฟบๆนิดนึงอะไรเงี้ยตัวนี้เนี่ยเขาบอกเป็นเหมือนฟิลเลอร์สำหรับเส้นผมนะคะคือใช้ครบเซตเลยมันก็ทำให้ผมเราดูแบบอิ่มมากยิ่งขึ้นอ่านะทำให้ดูเส้นกลมมากขึ้นบวกกับการทานอาหารที่มีโปรตีนมากๆนะคะจะเห็นผลค่อนข้างชัดเลยสำหรับตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ลงหนังศีรษะไปแล้วใช่ไหมกับเจ้าตัว Adeno Vital นะคะก็จะสเปรย์ตัวนี้ค่ะประมาณ หกถึงแปด สเปรย์นะคะลงบนเส้นผมแล้วพิมก็จะขยำขยำนิดนึงนะคะเพื่อให้เขากระจายตัวทั่วกันนะคะจากนั้นเมื่อเขาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพิมก็จะใช้ตัวสุดท้ายสำหรับในห้องน้ำนะคะจะเป็น Kerastase นะคะสูตร Oleo Relax นะคะนี่จะเป็น Controlling Care ก็เป็น Hair Oil อย่างนั้นแหละค่ะนะคะแล้วก็ปั๊มออกมาสองปั๊มปุ๊บ ถูๆบนมือนิดนึงค่ะ warm นิดนึงเลยแล้วเนี่ยขยำให้ทั่วเส้นผมทุกเส้นเลยนะคะ ให้แบบว่ามีความมันนิดนึงเนื่องจากว่าหลังจากที่พิมพ์ลงทั้งสามตัวนี้เสร็จแล้วค่ะพิมพ์จะพันผ้าไว้แบบนี้นะคะเพื่อให้ดึงน้ำออกจากเส้นผมเพิ่มนิดนึงดังนั้นเวลาที่ใส่พวกผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะมันก็อาจจะถูกดึงออกไปด้วยเล็กน้อยนะคะหลังจากนั้นพิมก็จะทาครีมทาโลชั่นนะคะแต่งหน้าบ้างบางทีอาจจะไม่แต่งทั้งหมดแต่อาจจะลงพวก base makeup ก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะให้เวลาพิมพ์อยู่ที่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนที่พิมจะเริ่มทำผมนะคะดังนั้นเนี่ยสามผลิตภัณฑ์นี้คือสามผลิตภัณฑ์ที่ใช้ตั้งแต่ step ตอนอยู่ในห้องน้ำนะคะพอมาถึงที่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะก่อนที่จะทำการเป่าผมจัดแต่งทรงเนี่ยพิมก็จะลง Hair Treatment เพิ่มนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นนะคะอยู่ใน ภายใต้แบรนด์ d c m o o s นะคะอันนี้ก็จะเป็น Elujuda นะคะเป็น Hair Treatment นะก็เป็นหนึ่งตัวที่โอเคมากๆนะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาลองใส่กันเลย สังเกตว่าผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะผมก็จะ ถูกแอบสอบน้ำไปพอสมควรคุณก็จะเห็นว่าผมพิมพ์เนี่ยมีเชื้อดัดอยู่นะคะตอนนี้เนี่ยคือที่เพิ่งไปดัดมานี่คือผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วนะคะโดยที่ช่างเขาบอกว่าหลังจากดัดอ่อนๆครั้งนี้เนี่ยน่าจะอยู่ไปได้แบบที่มันยังสวยๆเนี่ยนะคะประมาณสองเดือนเพราะว่าเป็นการดัดอ่อนถ้าเกิดดัดแข็งเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ดูกระด้างมากเกินไปนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยพิมพ์ใช้ประมาณ หนึ่งปั๊มนะคะเพราะปั๊มหนึ่งเขาค่อนข้างใหญ่ ลงเพิ่ม กลิ่นหอมมากตัวนี้หอมมากนะชอบสุดๆ ทีนี้สำหรับผมทรงนี้ที่พิมกำลังจะจัดให้คุณดูเนี่ยนะคะ คิดอยู่นานมากว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีเพราะว่ามันเป็น มันเป็นการจัดทรงที่ <laughs> แทบจะไม่มีอะไรเลยมันง่ายมากเหมือนเป่าเสร็จก็ได้ทรงนี้ขึ้นมาเลยเนี่ยนะคะแต่ว่ามีคนถามมาเยอะก็เลยทำเป็นวิดีโอให้ดูไปเลยนะคะเพราะว่าอาจจะงงว่าเอ๊ะพอมันดัดแล้วมันจะต้องจัดยากไหมอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัว l e s a c h a Power โฟร์ นะคะเพราะเป็นตัวที่ง่ายสุดในการจัดครั้งนี้นะคะส่วนเวลาใช้เนี่ยพิมจะถอดหัวแปรงออกก่อนนะคะเพราะว่าขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องการเพียงแค่การเป่าแห้งเท่านั้นแต่แค่การเป่าแห้งเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้เริ่มเป็นทรงแล้วนะคะเนื่องจากเรามีเชื้อดัดมาเพียงพอแบบนี้นะคะเดี๋ยวพิมจะจับเวลาไปด้วยนะจะได้รู้ว่าใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะเริ่มตั้งแต่เปิดเครื่องนี้เลยจนถึงเราจัดทรงเสร็จนะคะ เริ่มแล้วนะ พิมจะใช้วิธีการเป่าไปเขย่าไปนะคะจะเป่าจากข้างบนบ้างข้างล่างบ้างแบบนี้นะคะเพื่อให้ ผมเนี่ยมันกระจายตัวดีนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็คือพิมพ์เป่ามาผมแห้งประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะโปรดสังเกตว่าเวลาพิมพ์เป่าเนี่ยพิมจะเป่าให้แบบว่ามีจุดกึ่งกลางอยู่ตรงศีรษะอย่างนี้ค่ะ แล้วพิมก็ให้ผมเนี่ยนะคะตกลงที่ทุกๆด้านแบบนี้ แล้วเวลานั้นเนี่ยพิมจะจัดทรงด้วยการใช้มือเกลี่ยๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใช้หวีนะ แล้วก็เล็บเนี่ยค่ะ กรีดเป็นแนวเลย แล้วก็แสก แบบนี้ ง่ายที่สุด <laughs> นะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะ พิมจะใช้ไดร์เนี่ยเป่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เป่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงเพื่อเป็นการย้ำให้แสกตรงนี้ค่ะอยู่ ตลอดทั้งวันนะคะ เอาล่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเป็นทรงแบบที่พิมพ์ชอบแล้วต้องการแล้วนะคะ คือเพียงแค่เป่าแห้งแล้วก็จับแสกปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบผมที่แบบว่าไม่ต้องเยอะอะแค่นี้เนี่ยมันก็จะดูพองๆแล้วมีแบบเนี่ยค่ะมีสะบัดสะบัดอะไรของเขาเองอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นพิมพ์คือชอบให้แบบว่ามันแบบมีปลายเป็ดอย่างเงี้ยค่ะให้มันแบบสะบัดออกไปอย่างเงี้ยเพราะพิมรู้สึกว่ามันดูแบบ ดูไม่ใช่แบบทำได้ทุกวันตอนที่ผมผมเราตรงมันไม่ได้ดัดเนี่ยเราจะไม่สามารถทำทรงแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิมก็จะเพิ่มการเป่าด้วยการใช้หัวแปรงแบบนี้นะคะแล้วม้วนออกนะคะม้วนออกอย่างนี้ นะคะ เพื่อให้มันกลายเป็นหัวเป็ดนิดหนึ่งนะคะ เลย เอาละค่ะไดเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างนี้ก็จะเนี่ยกระดกกระดกเป็นเป็ดๆอย่างนี้นิดนึงนะคะ ตามแบบที่พิมชอบเป๊ะเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะ การแต่งทรงพิมเนื่องจากว่าผมพิมเนี่ยต่อให้ดัดมาแล้วเนี่ยนะ ก็จะอยู่ทรงค่อนข้างยากเลยนะคะ เนื่องจากปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ผมตรงมาก ดังนั้นเนี่ยพิมจะใช้แว็กซ์เป็นตัวช่วยนะคะ หลายๆท่านจะเคยเห็นแว็กซ์ตัวนี้มาในวิดีโอก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้คือ Priju Wax นะคะ ด้วยชื่อของเขานะ Priju Wax ราคาที่อยู่ก้นกระปุกเนี่ยนะคะ คือ หนึ่งพันสามร้อย เยน เพราะนั้นเชื่อว่าอันนี้น่าจะอยู่ที่กระปุกละสักประมาณแบบ สี่ร้อย กว่าบาท ห้าร้อย บาทอะไรอย่างนี้นะเดาเอานะคะ เวลาขายที่เมืองไทยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของแบรนด์ อะไรเอ่ย นะคะ หาชื่อแบรนด์ยากมาก แต่พิมเชื่อว่าคุณสามารถหาซื้อได้ในแบบพวกซาลอนที่เป็นซาลอนญี่ปุ่นนะคะ ที่เขาทำผมที่แบบช่างญี่ปุ่นทั้งหลายเนี่ยนะคะ โดยที่อันนี้จะให้พิมดูให้ดูว่ายังไม่ได้จิ้มลงไปในนี้เลยนะ ตั้งแต่ได้มาเป็นหลายเดือนเดี๋ยวพิมแค่จิ้มตรงฝาเนี่ยค่ะ ยังไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าพิมใช้เนี่ยใช้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ พิมจะแบบป้ายขึ้นมา ประมาณเท่านี้ค่ะ นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเติมเพิ่มเอาถ้าไม่พอนะคะ แล้วก็ถูๆที่ปลายนิ้วแบบนี้ แล้วก็จับนี่ค่ะ จับตรงช่วงแสก แล้วก็ลาก ไปด้านที่เราต้องการให้มันไปข้างหลังเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดผมคุณตรงมากอ่ะ ผมหน้าบางทีก็จะยัง ไม่ค่อยยอมไปนะ แล้วเด็กก็เหมือนกันลากไปข้างหลัง แล้วก็จับของพี่จะจับเพิ่มนิดนึง ให้มันแบบว่าม้วนๆขึ้นนะคะ อยากให้เป็ด คือด้วยแว็กซ์ตัวนี้เนี่ยความสามารถของเขามันค่อนข้างดีนะคะ คือแบบว่าจัดทรงแล้วค่อนข้างอยู่อะค่ะ ทำให้สามารถที่จะแบบเนี่ยจับอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บ รวมไปถึงสร้าง volume นะ คุณสามารถที่จะจับแว็กซ์ตัวนี้นะคะ แล้วเอาขยำที่เส้นผมแบบเนี้ย มันก็จะเป็น volume ขึ้นมาได้อ่าแล้วถ้าเกิดระหว่างวันมันแฟบลงคุณก็แค่จับเขาขยำขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสร้าง volume ได้แล้วนะคะ ทีนี้ขึ้นอยู่กับอยากจะให้มันเกิด volume ตรงไหน อ่า อะไรสไตล์นี้ของพิมเนี่ยมักจะทำท่านี้ให้เรียบๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ทัดหูไป เสร็จตุ้มหูคู่ใหญ่ๆเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ผมข้างนี้มันก็จะเป็นแบบเนี้ย นะ บางทีถ้าเกิดจะไปงานอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเกรงว่าผมมันจะตกลงมาซะก่อนอะไรเงี้ย สามารถที่จะจับอย่างเงี้ยค่ะ บิดขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็กิ๊บติดไว้ก่อนนะ พอคุณไปถึงที่ที่โรงเรียนที่ทำงานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยแกะกิ๊บออกนะคะ มันก็จะยังคงทรงเอาไว้ได้นานพอสมควรนะคะ เพราะว่าบางทีแบบนั่งมอไซค์นั่งรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีเจอเหงื่อด้วยนะคะ ผมมันก็จะฟีบลงนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เห็นไหมก็จะได้ทรงที่ happy อ่ะคือจัดทรงง่ายด้วยนะคะทั้งหมดเวลาที่ใช้ไปนะคะในการเอ่อ เป่าไดร์ให้แห้งนะคะปะเป่าให้มันเป็นเนี่ยกระดกกระดกแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่แว็กซ์เนี่ย ใช้เวลาอยู่แค่ประมาณสามนาทีเท่านั้นเองนะคะที่เมื่อกี้พิมจับเวลาไว้ สามสี่ นาทีเพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีสักห้านาทีตอนเช้าเนี่ยนะก็สามารถที่จะเป่าแห้งได้แล้วทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณ มีเวลาในการพันผ้าไว้นะคะนานมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณพันได้นานเนี่ยมันก็จะดูดความชื้นจากเส้นผมไปเยอะนะคะก็จะลดเวลาในการเป่าแห้งได้อีกสำหรับผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็ลองดูแล้วกันแต่พิมเชื่อว่าจริงๆแล้วแว็กซ์มันมีหลายยี่ห้อมากนะคะอาจจะหาที่มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตที่มันเป็นแว็กซ์ที่มีความหนึบมากนิดหนึ่งเพราะแว็กซ์ตัวนี้ค่อนข้างจะหนึบนะคะ แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยนะคุณสามารถที่จะใช้เอามือเนี่ยค่ะแตะน้ำนะคะหมาดๆแล้วคุณก็จับเพิ่มได้เมื่อทำให้แว็กซ์เนี่ยค่ะเหมือนกับละลายกลับออกมาแล้วสามารถทำงานได้อีกครั้งนึงคุณก็จับกลับไปอย่างเงี้ยได้นะคะก็คือจะอยู่แทบจะทั้งวันเลยนะคะคือ work มากๆสำหรับทรงนี้ค่ะเอาละค่ะพิมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นแนวทางนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากจะไปตัดซอยสั้นขึ้นมาแบบนี้แล้วก็อยากจะดัดอ่อนๆอย่างนี้แล้วไม่แน่ใจว่าจะจัดทรงออกมาได้อย่างไรบ้างนะคะสำหรับพิมนี่ก็จะเป็นทรงที่ง่ายสุดแล้วพิมรู้สึกว่าเป็นทรงที่ work กับหน้าพิมมากๆเลยอะแล้วก็แบบชอบที่มันมีหางเป็ดแบบนี้ได้นะคะเราสามารถจะจัดได้คือคุณสามารถจะไดออกก็ได้นะคะแล้วก็หรือจะไดเข้าให้มันเป็นแบบงุ้มๆก็ได้ถ้าไดเข้ายิ่งง่ายใหญ่เลยเพราะว่ามันตามแนวศีรษะของเราอยู่แล้วเงี้ยค่ะมันจะอยู่สบายๆเลยทั้งวันแต่ถ้าเกิดอยากจะให้มันเป็นเป็ดออกไปอย่างเงี้ยคุณอาจจะต้องคอยเอามือจับเขาช่วยเขานิดหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้แว็กซ์แบบนี้เพราะนั้นก็ลองดูค่ะเพราะว่าเป็นทรงผมที่แบบว่า ทำให้ maintenance <laughs> จะทำให้เวลาที่ใช้ในการดูแลเส้นผมนะคะจัดแต่งทรงผมของคุณเนี่ยน้อยลงนะคะทำให้มีเวลาไปทำอย่างอื่นมากยิ่งขึ้นพิมก็เสพติดทรงผมสั้นแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวหลังจากนี้พอมันเริ่มยาวอีกหน่อยเนี่ยจะไปตัดเป็นทรงไหนดีนะคะก็รอติดตามชมกันแล้วกันนะคะแล้วพิมจะมาอัปเดตให้ทราบอีกทีค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ